ท่านประธานที่เคารพดิฉันเจรารพรสินธุไพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้าพักเพื่อไทยในฐานะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะดิฉันต้องขอใช้เวลาสภานะคะในการชี้แจงงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับ นโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลค่ะฉันนักเรียนงี้ค่ะว่าการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลค่ะเราทํา3ส่วนไปพร้อมๆกันนะคะทั้งที่เป็นต้นน้ํากลางน้ําแล้วก็ปลายน้ําค่ะเรามีการพัฒนาระบบนิเวศนะคะหรือทีเรียกว่าอีโคซิสเต็มเพื่ออํานวยให้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับซอฟต์พาวเวอร์สามารถที่จะ เติบโตแล้วก็ก้าวหน้าไปได้นะคะในส่วนที่2คือเราพัฒนาในส่วนของทรัพยากรมนุษย์นะคะมีการอบรมทักษะผมเพาะสร้างแรงงานสร้างสรรค์น,นะคะและในส่วนที่3ค่ะเราเปิดตลาดโลกนะคะมีการขยายโอกาส,สแวาสแวงหาความร่วมมือกับต่างประเทศเพื่อจะสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศค่ะในประการแรกที่ดิฉันอยากจะขอทําความเข้าใจผ่านท่านประธานนะคะไปยังเพื่อนสมาชิกค,คือประเด็นจํานวนงบประมาณที่ใช้ในการขับเคลื่อน นโยบายที่เกี่ยวเนื่องกับซอฟต์พาวเวอร์นะคะซึ่งท่านสมาชิกกับพิรายว่าได้รวมงบประมาณซอฟต์พาวเวอร์3ปีคือปี2567ถึงปี2569บอกว่าใช้ไปกว่า18,000ล้านบาทเศษแต่ว่าผลงานออกมายังไม่คุ้มค่ากับงบที่ใช้นะคะโดยท่านสมาชิกบอกว่าเฉพาะงบปี69นี่ยตั้งไว้เกือบ1มื่นล้านบาท ซึ่งดิฉันต้องเรียนว่างบประมาณปี2569ค่ะที่ขอภายใต้ยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนซอฟท์พาวเวอร์จริงๆมี4 0 0 0กว่าล้านบาทนะคะแต่ว่าท่านก็ขยันไปหาตัวเลขจากหลายที่มาบวกเพิ่มให้นะคะแต่ท่านประธานนเครครับงบปี69ค่ะไม่ว่าจะเป็นเลข4 0 0 0กว่าล้านที่ชันนําเรียนหรือว่าจะเป็นเกือบหมื่นล้านที่ท่านสมาชิกบอกเนี่ยประเด็นสำคัญก็คือว่างบปี2569เเนะะี่ยค่ะเป็นงบเพิ่งเข้าสภาวาระแรกค่ะ ที่ท่านสมาชิกอภิปรายอยู่คืองบประมาณนะคะคืองบประมาณวาระที่หนึ่งค่ะอย่าบอกนะคะว่าท่านไม่ทราบว,ว่างบวาระหนึ่งเนี่ยมันยังไม่ได้ใช้ค่ะคือเรายังไม่ได้มีการอนุมัติการใช้งบนะคะงบยังไม่ผ่านสภางบยังไม่ทันผ่านสภาค่ะแต่ท่านเ,าเรายังไม่ได้ใช้สักบาทแต่ท่านก็เอางบปีห9เก้ามานับรวมแล้วก็มาถามหาผลงานว่าใช้งบไม่คุ้มค่าดิฉันเลยไม่แน่ใจค่ะว่าที่ท่านสมาชิกตั้งใจพูดเนี่ยเป็นการเข้าใจผิดหรือว่าท่าน ตีหมืน่นหรือว่าท่านหมื่นจริงๆนะคะถ้าเป็นอย่างหลังเลฉันคิดว่า,าทางท่านสมาชิกที่แนะนําให้คอรมอไปเข้าเข้าโครงการสติที่ใช้หลักปรัชญาคนไทยในการฝึกสมาธิฝึกสติเนี่ยดิฉันคิดว่าไม่ใช่คอรมอต้องเข้าค่ะดิฉันคิดว่าถ้าจะเป็นท่านสมาชิกต้องเข้าคนแรกนะคะสำหรับโครงการนี้ประการที่2นะคะตัวเลขงบประมาณที่คณะกรรมการซอพาวเวอร์ใช้เนี่ยยังไม่ได้แตะหลักหมื่นล้านบาทเหมือนที่ท่านสมาชิกอกภิปราย ที่สําคัญกว่านั้นก็คือว่าถ้าพูดถึงเฉพาะการใช้งบประมาณในการขับเคลื่อนนโยบายซอฟ t ์พาวเรเราได้เริ่มใช้งบประมาณเพื่อขับเคลื่อนนโยบายนี้จริงๆเนี่ยเมื่อเดือนสิงหาคมปี2 5 1 7เองครับถ้านับจากระยะเวลาวันนั้นมาจนถึงวันนี้นะคะที่เราใช้งบในการทำซอฟท์พาวเวอร์เนี่ยจนถึงขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่สิ้นสุด การใช้งบประมาณปี2568เนี่ยเราใช้เวลาย,ยังไม่ถึง1ปีเต็มนะคะในการขับเคลื่อนนโยบายด้านซอฟท์พาวเวอร์ผ่านการใช้งบประมาณอย่างที่ดิฉันได้เคยนําเรียนไปค่ะว่าเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยค่ะเรามีรัฐบาลที่มีนโยบายขับเคลื่อนซอฟท์พาวเวอร์อย่างจรงิงจังแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราดึงเอาภาคเอกชนค่ะเข้ามามีส่วนร่วมในการกําหนดทิศทางกําหนดการใช้งบประมาณในเรื่องของ ซอฟท์พาวเวอร์ร่วมกันเราจึงอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านในการหลอมรวมการทํางานระหว่างภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะคะเราอยู่ระหว่างการสร้างวัฒนธรรมการทํางานร่วมกันอย่างใกล้ชิดซึ่งซึ่งในช่วงต้นมันจึงเป็นความท้าทายหลายประการนะคะที่ทางาข้ามมการครับเพื่อนซอฟท์พาวเวอร์ที่ต้องอพบเจอต้องเผชิญรวมถึงในข้อจํากัดในด้านงบประมาณอย่างไรก็ดีค่ะรัฐบาลก็ไม่ได้ให้ข้อจํากัด ในเรื่องงบประมาณมาเป็นข้อจํากัดในการขับเคลื่อนนโยบายซอฟ์พาวเวอร์เพราะว่าการขับเคลื่อนซอฟพาวเวอร์มันไม่ได้มีแค่มิติการใช้งบประมาณอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันรวมไปถึงการแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อลดอุปสรรค แล้วก็มีเรื่องของการผลักดันสิทธทิประโยชน์เพื่อพัฒนาอีโคซิสเต็มหรือว่าระบบนิเวศท,ที่เอื้อให้อุตสาหกรรมต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับซอฟ์พาวเวอร์เนี่ยสามารถที่จะเติบโตไปได้ที่ผ่านมาเราทําไปหลายประการค่ะด้วยเวลาที่จํากัดคงจะเล่าไม่หมดนะคะแต่ว่าถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นว่ามีการจัดตั้งเขตปลอดภาษีอกรประเภทหอศิลป์นะคะซึ่งทางคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟท์พาวเวอร์ก็ได้ให้ความผิดชอบไปแล้วนะคะมาตรการนี้ค่ะจะช่วยทําให้งานศิลปะจากต่างประเทศสามารถเข้ามาจัดแสดงใน หอศิลป์ที่รับอนุญาตโดยไม่เสียภาษีนําเข้าซึ่งจะเป็นการช่วยดึงดูดนักสะสมแล้วก็นักประมูลงานศิละปะจากทั่วโลกนะคะแล้วก็เป็นการยกระดับประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการจัดงานแสดงศิละปะนานาชาติแห่งเอเชียได้ในอนาคตนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการเตรียมมาตรการทางภาษีสองมาตรการสําคัญนะคะที่จะประกาศใช้ต่อไปก็คือว่ามีมาตรการสนับสนุนการซื้องานศิละปะให้ประชาชนหักลดหย่อนภาษีได้สูงสุดหนึ่งแสนบาทต่อปีแล้วก็มีมาตรการสนับสนุนศิลปิน เพิ่มการหักค่าใช้จ่ายในการาใช้จ่ายในการาจากร้อยละ30เป็นร้อยละ60สนะคะสำหรับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ซึ่งคณะอนุกรรมการก็อนุมัติหลักการไปแล้วนะคะหรือที่เราเรียกว่าเป็น cash rebate สำหรับการผลิตภาพยนตร์แล้วก็ละครน,นะคะแล้วก็ยังมีมาตรการอื่นเช่น PE trust เพื่อส่งเสริมการระดมทุนในอุตสาหกรรมประการต่อมาที่อยากจะเรียนก็คือว่าเราขับเคลื่อนซอฟต์ o วร์ผ่าน3นกลไกหลักนะคะ ผ่านกลไกลใน3ระดับก็คือหนึ่งคือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟ์พาวเวอร์แห่งชาติที่ดูภาพรวมนโยบายภาพใหญ่ให้ทิศทางให้ยุทธศาสตร์ที่เราต้องการจะเดินไปให้ถึงในระดับที่2ก็คือคณะกรรมการพัฒนาซอฟ์พาวเวอร์แห่งชาติะคะที่ดูโครงการทั้งหมด บริหารงบประมาณขับเคลื่อนทั้งองค์คาพยพแล้วก็ในระดับที่3นะคะก็คือคณะอนุก,กรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมซึ่งแต่ละคณะเขาจะไปดูในรายละเอียดโครงการของแต่ละอุตสาหกรรมเพื่อขับเคลื่อนให้เป็นไปตามแผนแล้วก็ความต้องการที่แท้จริงของอุตสาหกรรมต่างๆ ดังนั้นภายในการขับเคลื่อนในสระดับนี้ค่ะมันจะทําให้การขับเคลื่อนงานซอฟ์พาวเวอร์เป็นเอกภาพที่ดูทั้งภาพกว้างแล้วก็ภาพลึกมีหน่วยงานราชการต่างๆนะคะเป็น,นกลไกเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนในฐานะหน่วยรับงบประมาณแล้วก็เป็นกรรมการในคณะกรรมการด้วยโดยมีภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมและอย่างที่ทางท่านสมาชิกบอกว่าบางอนุกรรมการเนี่ยมีเลขาคณะเยอะแยะไปหมดเลยนั่นก็เป็นเพราะว่าการขับเคลื่อนซอฟ์พาวเวอร์ค่ะ มันเกี่ยวขาบเกี่ยวกับหลายหน่วยงานเราต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันภายใต้แผนเดียวกันเนี่ยซึ่งวิธีนี้ทำให้ไม่เกิดความซําซ้อนในเรื่องของโครงการแล้วก็จากหน่วยงานต่างๆแล้วก็การที่มีเลขาจากหน่วยงานต่างๆมา ช่วยกันทางานเนี่ยถือว่าเป็นทิศทางที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าก็จะทําให้การจัดทํางบประมาณแล้วก็การขับเคลื่อนเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นการไปเทศกาลภาพยนตร์ที่เมืองขานเมื่อก่อนเรามีเจ้าภาพหลายคนแล้วนะก็เป็นต่างคนต่างทําแยกกันทําแต่ว่าเมื่อมารวมหน่วยงานมาทํางานร่วมกันภายใต,ใต้แผนเดียวกันบูรณาการร่วมกันเนี่ยก็ทําให้ไทยประสบความสําเร็จเป็นอย่างมากนะคะใ,ในงานเทศกาลหนังเมืองขานซึ่งการจัด มีการจัดแสดงครูหาผสมผสานทั้งเรื่องการท่องเที่ยวในเรื่องการจัด Thai reception ที่นําเสนออาหารไทยหลากหลายเมนูแล้วก็ยังมีการเจราจาซื้อลิขสิทธิ์กับนักลงทุนต่างชาติด้วยอันนี้เป็นตัวอย่างนะที่ตอบคําถามของท่านสมาชิกว่าในประเด็นของการจัดกิจกรรมในต่างประเทศที่มีข้อสังเกตว่าขาดแผนงานร่วมเนี่ยดิฉันเดินว่า เราได้เปลี่ยนจากการแยกกันทํางานของ่วยงานมาเป็นการบรูรณาการร่วมกันนะคะดังนั้นอนอกจากจะเชิญเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยจุดนี้ยังกลายเป็นจุดแข็งสําคัญนะคะที่ทําให้เกิดการทํางานที่บรูรณาการก็อย่างหลายกิจกรรมที่จัดในต่างประเทศอย่างไทยเฟสติวัลนะคะที่จัดเป็นประจําทุกป,ปีแต่ว่าเมื่อมีการให้ทิศทางที่ชัดเจนแล้วก็มีการบรูรณาการร่วมกันนะคะภายใต้ยุทธศาสตร์ คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟทาวเวอร์เนี่ยจุดกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ได้รวมพลังกันในงานเดียวมีการนําเสนอสินค้านําเสนอดนตรีนําเสนออาหารศิลปะการสแสดงแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวไปพร้อมกันในพื้นที่เดียวกันแล้วก็ที่ผ่านมานะคะคณะกรรมการซอฟทาวเวอร์ที่ดิฉันได้นําเรียนไปแล้วว่าเราใช้งบประมาณเนี่ย ขับเคลื่อนยังไม่ถึง1ปีเต็มดีนะคะก็ได้สนับสนุนการจัดเทศกาลทั้งในแล้วก็ต่างประเทศรวมถึงการส่งเสริมเอกชนให้ไปสู่ตลาดโลกหลายรายการะคะอย่างเช่นในเรื่องของการสนับสนุนหนังไทยไปเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติที่มีชื่อเสียงทั่วโลกอย่างอัเตอร์ดัมเบอร์ลินนะคะโต론토นะคะนิวยอร์กสิงคโปร์ปูซานโตเกียวโอซาก้าเวนิสไทเป ตัวอย่างค่ะยังมีอีกหลายหลายเ,าเทศกาลที่เราสนับสนุนไปนะคะหรือว่าการเอาเอกชนเนี่ยค่ะไปงานมหกรรมหนังสือไทยเปนเนี่ยตั้งแต่ปี2024ก็คือ2 5 6 7ที่ผ่านมา,าล่าสุดนะคะบูธไทยเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะปีล่าสุดไทยพาเวลเลียนมีผู้เข้าชม250,000คนนะเพิ่มจากปีที่แล้วกว่า400%ซ นี่เป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะในเรื่องของโอฟอสนะคะ One Family One Soft Power ซึ่งอิชนำําเรียนไปแล้วว่ามันเป็นการพัฒนาคนก็นำเรียนว่าที่ผ่านมาได้ uh, เราใช้งบขับเคลื่อนเนี่ยยังไม่ถึงหึงปีเต็มเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าเราก็ได้มีการจัดฝึกอบรมสำหรับครูผู้สอนหรือว่า Train ดอร์เทรนเนเนี่ยค่ะเพื่อขยายจำนวนครูผู้สอนให้ได้ทั่วประเทศซึ่งจะส่งผลให้การจัดอบรม O Force ในปีงบประมาณต่อๆไปสามารถจะรองรับความต้องการการอบรมของประชาชนในอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ในรูปแบบ ทั้งออนไซต์ site, แล้วก็แบบไฮบริดนะคะได้เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดแล้วก็ยังจะสามารถรักษามาตรฐานของหลักสูตรไว้ได้ในหลักสูตรโอฟอร์สเนี่ยค่ะเรามีการพัฒนารูปแบบออนไลน์นะคะโดยทาง d g a ซึ่งก็จะเริ่มในปี2568นี้จะเน้นการพัฒนาหลักสูตรให้มีความหลากหลายแล้วก็มีจำนวนหลักสูตรที่เพิ่มมากขึ้นในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับซอฟต์พาวเวอร์เพื่อรองรับความต้องการของประชาชนในทุกกลุ่มให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งการเพิ่มจํานวนหลักสูตรออนไลน์นี้นะคะจะสามารถทําให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการอบรมได้เพิ่มมากขึ้นแบบก้าวกระโดดค่ะในอีกประเด็นที่ท่านพูดถึงคือในเรื่องของเทศกาลสงการานต์นะคะต้องเรียนว่าเรื่องการจัดอีเวนต์หรือว่าเฟสติวัลเนี่ยค่ะมันเป็นเครื่องมือหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ที่มีประสิทธิภาพช่วยสร้างการรับรู้แก่สังคมในวงกว้างนะคะท่ามกลางกระแสการไหลบ่าของข้อมูลข่าวสาร ได้เกิดการมีส่วนร่วมทําให้ประชาชนเนี่ยได้ไปเห็นกับตาได้ไปสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเองสร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างความตื่นตัวในอุตสาหกรรมนะคะ อย่างเทศกาลสงการานต์ที่ท่านพูดถึงมันคือตัวอย่างของการขับเคลื่อน Festival Economy mm hmm. หรือเทศกาลเ,เศรษฐกิจเทศกาลนะคะซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งในระดับท้องถิ่นระดับประเทศแล้วก็ระดับนานาชาติผ่านการจัดเทศกาลหลากหลายรูปแบบที่มีศักยภาพในการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะดังที่ ทางรัฐบาลได้พยายามดึงเอาเทศกาลนานาชาติเข้ามาจัดในไทยในขณะเดียวกันแล้วก็พยายามสนับสนุนยกระดับเทศกาลท้องถิ่นของเราให้รับความสนใจในระดับนานาชาติเช่นเดียวกันอย่างเทศกาลสงกรานต์ที่ท่านอภิปรายว่าอยู่มาเป็นร้อยปีแหละคะ่ะรัฐบาลต้องการจะยกระดับประเพณีวัฒนธรรมเทศกาลพื้นถิ่นที่มีศักยภาพให้เป็นที่จดจาแล้วก็ดึงหยุดให้คนอยากมามีส่วนร่วมนะคะอยากมาร่วมรัดจึงลงทุน ในเรื่องนี้ถ้าปล่อยเป็นไปนตามธรรมชาติมันก็ยากค่ะที่จะทให้คนมาสนใจเทศกาลพื้นถิ่นของเราทําให้รัฐบาลเองเรามองว่าเราอยากทาให้ประเทศไทยไม่มีโลซีซั่นสามารถที่จะท่องเที่ยวได้ตลอดปีปฏิทินอย่างงานมหาสงการที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็มีผู้เข้าร่วมรวมกันกว่า1ล้านคนนะคะแล้วก็สร้างไรายได้หมุนเวียนกว่าส0่0ล้านบาทนำไรายได้เป็นทาษีกลับเข้าสู่รัฐเนี่ยราว600ล้านบาท ายในระยะเวลาเพียง5วันสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าการลงทุนซอฟท์พาวเวอร์มันไม่ได้สูญเปล่าค่ะถ้าท่านมองแค่เม็ดเงินลงทุนแต่ท่านไม่ได้มองผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจในเชิงบวกที่ตามมาและที่สําคัญการลงทุนของภาครัฐเนี่ยค่ะมันเป็นการชี้นําเป็นการทําให้เอกชนมีความมั่นใจแล้วก็จัดงานเทศกาลสงกรานทั่วประเทศเนี่ยอย่างยิ่งใหญ่ท,ท่านก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเทศกาลสงกรานในประเทศไทยเนี่ยคือคักเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ต้องเรียนนะคะว่า ด้วยการประชาสัมพันธ์หลายรูปแบบทั้งเรื่องการจัดงานอีเวนต์หรือผ่านช่องทางต่างๆเนี่ยมันทำให้รัฐบาลสามารถที่จะปักหมุดนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นที่สนใจในวงกว้างในวงกว้างของสังคมนะคะ mm hmm. เกิดการพูดถึงถกเถียงแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ไม่ได้เกิดในเฉพาะประเทศไทยค่ะแต่ว่ายังเกิดในต่างประเทศ ต่างชาติรับรู้ถึงนโยบายนี้ของรัฐบาลนะคะมีหลายประเทศที่ตบเท้าเดินทางมาไปที่ประเทศไทยแล้วก็ขอข้อพบหารือความร่วมมือด้านซอฟท์พาวเวอร์กับประเทศไทยมีผลสำรวจหลายอย่างที่อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับซอฟท์พาวเวอร์ของไทยได้ปักธงในต่างประเทศได้นะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นผลสำรวจของเว็บไซต์ Euro Monitor International เป็นบริษัทวิจัยตลาดก็ชูให้กรุงเทพเป็น อันดับหนึ่งนะคะในทีใน่ในเรื่องของการครองอนะักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมาเที่ยวที่สุดในปี2567แล้วก็ เป็นผลจากนโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีประสิทธิภาพหลายอย่างทั้งในเรื่องของการยกเว้นวีซา่าการเพิ่มจํานวนประเทศขอวีซ่าเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วก็ยังมีอีกหลายนโยบายที่สนับสนุนในเรื่องนี้แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเว็บไซต์อาหารชื่อดังนะคะอย่างเท s t ์แอตลานะคะที่จัดร้อยอาหารดีที่สุดในโลกประจําปี2024-2025นะคะเป็นการดูจาก11,000กว่าเมนูทั่วโลกซึ่งอาหารไทยก็ครองไปถึง6เมนูแล้วก็อยู่ในลําดับต้นๆด้วย ที่สำคัญที่ผ่านมาค่ะท่านจะเห็นว่าเป็นครั้งแรกของเวที World e c o n o m i c Forum มนะคะมีการเสวนาเรื่อง soft power เป็นการเฉพาะค่ะไม่เคยมีมาก่อนนะคะซึ่งาทาง World Economic Forum ก็ได้เชิญท่านนายกรัฐมนตรีแพฑูทงทานชินวัตรไปพูดนะคะในเรื่อง soft power โดยเฉพาะก็แสดงให้เห็นว่า,าการผลักดันนโะยบาย soft power ของไทยเนี่ยมันสร้าง impact มันสร้างาผลการรับรู้ไปยังต่างประเทศก็สนใจจนยกเวทีให้ไทยพูดในเรื่องซอฟ t ์ o w e เเป็นการเฉพาะค่ะดังนั้นท่านประธานที่คารวะการรับรู้ของประชาชนทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินี่ค่ะไม่ได้จํากัดเพียงแค่กางเกงช้างที่ท่านสมาชิกหยิบยกขึ้นมา พูดอภิปรายในเชิงเสียสีนะคะดิฉันอยากให้ท่านสมาชิกได้ลองเปิดหูเปิดตาและที่สําคัญให้ท่านได้ลองเปิดใจในเรื่องนี้นะคะอย่าอภิปรายด้วยข้อจากัดที่ว่าท่านเป็นฝ่ายค้านแล้วต้องค้านในทุกเรื่องค่ะสุดท้ายนี้ค่ะท่านประธานนิโครพ,พาซฟอ์พาวเวอร์ค่ะคือ 1. นโยบายสําคัญที่รัฐบาลภายใต,ใต้การนําของท่านนายกรัตรีแพทองทานชินวัตรต้องการผลักดันให้เกิดการลงทุนในระยะยาวเพื่อวางรากฐาน ให้กับประเทศไทยใช้ทุนทางวัฒนธรรมใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ุาสารกรรมที่เกี่ยวข้องเป็นเครื่องมือนะคะในการสร้างภาพลักษณ์สร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับประเทศซึ่งแน่นอนว่าเราไม่เห็นผลในทันทีนะคะต้องใช้เวลา แต่ว่าที่สําคัญก็คือวันนี้เราได้เริ่มลงมือทําแล้วนะคะขอบคุณท่านสมาชิกให้ความสนใจแล้วก็ร่วมตรวจสอบงบป,ประมาณที่เกี่ยวข้องกับซอฟ t ์พาวเวอร์สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ฉันเชื่อว่ารัฐบาลยินดีที่จะเราฟังเพราะว่าเราทํานโยบายนี้ก็เพื่อต้องการที่จะให้เป็นนโยบายของคนไทยทุกคนนะคะแล้วก็ดิฉันก็อยากจะขอใช้โอกาสนี้เชิญชวนให้ทุกท่านนะคะไปร่วมงานส p ป a ช h นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่8ถึง11กรกฎาคม2568นะคะแล้วก็ในเรื่องผลงานในเรื่องการขับเคลื่อนกับซอฟท์พาวเวอร์วันนี้ด้วยระยะเวลาที่จำ ที่ฉันคงจะไม่สามารถเล่าได้ทั้งหมดแต่ท่านก็สามารถที่จะติดตามได้ทางเพจทักก้าในทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะเดี๋ยวฉันก็ต้องเรียนนะคะว่างานซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลค่ะมันไม่ใช่การที่ท่านบอกว่าคิดโคตรใหญ่ทำโคตรมั่วนะคะแต่ว่ามันเป็นการทำงานที่เอกชนกับรัฐบาลคิดใหญ่ร่วมกันทำงานร่วมกันที่สำคัญก็คือว่าเราคิดใหญ่แล้วเราได้ลงมือทำ ไม่ใช่แบบคิดเล็กคิดน้อยนะคะแถมแล้วก็ยังไม่ได้ลงมือทําอีกค่ะขอบคุณค่ะ